ผมอนันต์ ลิ้มประเสริฐนะครับจากอนันต์คลับ ซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่าย Jet Surf ประเทศไทย เป็นผู้สนับสนุนหลักในการแข่งขัน Jet Surf เมืองไทย ปีที่แล้วเราก็ได้เปิดทำการแข่งขันร่วมกับเจ็ตสกีโปรทัวร์ผลตอบรับเป็นที่น่าชื่นใจพอสมควรนะครับ เราได้นักแข่งคนไทยเนี่ยซึ่งมีความสามารถขึ้นมาเป็นลำดับ ในปี 2222 นี้เราคาดว่าจะมีนักแข่งเข้ามาร่วมกับเราในปีนี้เยอะขึ้น กีฬา Jet Surf เป็นกีฬาที่เหมือน surfboard ผสมกับเจ็ตสกี ซึ่งเสน่ห์ของเขาเนี่ยนะครับคือยืนอยู่บนบอร์ด แล้วใช้ skill ในการ control บอร์ด จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาใช้การเทน้ำหนัก ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันใช้เวลาในการที่จะฝึกฝนให้เกิดความชำนาญ เราจะมีการสนับสนุนครูสอนต่างๆ น้องๆ ทุกคนจะได้ฝึกอย่างถูกต้องถูกวิธี และมีการพัฒนาที่ต่อเนื่อง โดยที่เราจะเชิญแชมป์เมืองนอกนะครับที่มาจากประเทศเช็กเป็นตำแหน่งอันดับหนึ่งให้มาฝึกสอนที่เมืองไทย จะได้พัฒนาตัวนักกีฬาของคนไทยเนี่ยให้ก้าวสู่ในระดับอินเตอร์ต่อไป ติดต่ออนันต์คลับได้ที่ www.mrboatman.net add LINE Official นะครับอนันต์คลับ หรือเบอร์โทรศัพท์ 0812525345 ครับผม